มาบตาพุธนะแล้วเขาบอกเนี่ยที่รปภต้องคอยปลอบใจนะเพราะว่าเนี่ยเขากำลังจะพาเจ้าเชอรี่เนี่ยไปทำหมันคุณ
ทำไมอ่ะ <laughs> แล้วทำไมอยากจะไปด้วยหรือว่าอยากให้ไป
อยากจะไปด้วยแล้วเขาก็รักของเขาก็มาเฝ้าไงก็ไม่รู้ว่ายังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งเจ้าโบแล้วก็เจ้าเชอรี่เนี่ยเป็นหมาจรอยู่ในมาบตาพุธที่ระยองนะครับ
ตัวเมียชื่อ
นะคนที่เขารักสัตว์เนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อช่วงเย็นวัน นี้นะครับ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากช่วยกันตามจับเจ้าเชอรี่จะพาไปทำหมันเพราะว่าลดประชากรไงลดประชากร
อ๋อ
ช่วยกัน
ไม่อยากให้ไป
<laughs> เจ้าโบก็เลยมาตามใช่ไหม
ใช่ใช่เจ้าโบเนี่ยก็เดินตามไม่ห่างเลยฮะตั้งแต่ไซต์งานไปจนถึงหน้าโรงงานเป็นห่วงยิ่งตอนที่เห็นแบบถูกขังอยู่ในกรงใช่ไหมก็ยิ่งทำให้แบบรู้สึกว่ามันเป็นห่วงมากนะคะนี่ไปนอนเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยนะเนี่ยนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยนะคะบางครั้งก็กระโดดยกขาขึ้นไปนะคะยืนอยู่ที่ล้อรถเพื่อจะได้เห็นหน้ากันแบบชัดๆส่วนทางฝั่งของเจ้าเชอรี่ก็ลุกขึ้นมายืนอยู่ใกล้ๆแล้วส่งสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งเสียงออดอ้อนนะส่งเสียงด้วยนะคะผ่านช่องไอ้กรงเล็กๆอย่างเงี้ยด้วยความน่ารักทีเนี้ยพอเจ้าเชอรี่ถูกเอาขึ้นท้ายรถกระบะเพื่อไปที่โรงพยาบาลสัตว์ใช่ไหมเจ้าโป้ของเราไม่รอช้านะ
ครับ ไปด้วย
ไปด้วยเห็นไหมกระโดดขึ้นตามไปด้วยขวางอย่าให้ใครมาพรากเชอรี่ไปจากเราได้ ไล่ยังไงก็ไม่ยอมลงจากรถแล้วก็เดินไปมาด้วยความกระวนกระวายจนต้องพาไปด้วยกันทั้งคู่เลยจ้ะ
ไปเลยใช่ไหม
หมายถึงว่าไปทำหมันด้วยกันทั้งคู่เลย
ที่สุดแล้วเนี่ยก็ทั้งสองตัวก็ถูกนะทำหมันกันไปจะไม่มีทายาทอีกต่อไปแต่ว่าความรักก็
เบ่งบาน
ไม่มีอะไรที่แบบว่านะจะมาพรากจากเราไปได้ นะคะ
เราก็จะรักกันเหมือนเดิมด้วยใส่หางดิ๊ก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  เอ็นดูฉันรัก
เขารักของเขาอะเนาะ
จ้า
จ้า
ปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดู